สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องรีวิวของเล่นของสะสมนะครับ ขอโทษทีที่หายไปนานนะครับ ก็ หายไปเป็นเดือนเลยนะครับ ก็ผมไม่ค่อยมีเวลารีวิวนะครับ ไม่มีของเล่นรีวิวด้วยนะครับ ก็ ลืมไปมีตัวนี้นะครับ ก็เป็นกัปตันมาเวลนะครับลืมไปที่บอกคลิปก่อนนะครับ ที่รีวิว Wonder Woman ไปนะครับ อันนี้ผมจะมารีวิวกัปตันมาเวลนะครับ ก็ที่มันเป็นหนังเดียวนะครับ อันนี้หัวก็ขยับได้ถอดได้นะครับ หัวถอดได้ขยับได้ มันมีสองชิ้นนะครับ ถาดรองกับ ตัวกัปตันมาเวลนะครับถาดรองมันจะเขียนตัว A เหมือนอเวนเจอร์นะครับ ข้างใต้ไม่มีอะไรมันเป็นกวงๆโบๆอย่างนี้นะครับ ก็กับตัวกัปตันมาเวลนะครับ ก็ เป็นสีเขียวนะครับ ที่ อยู่กับ อะไรไม่รู้นะครับ ก็ ผมลืมไปแล้วครับ ไม่ได้ดูมานานแล้ว ก็มาประกอบนะครับ มันมีสองรูเสียบกับรูไหนก็ได้นะครับ ผมขอเสียบรูนี้แล้วกัน นะครับ เสียบเสร็จก็ตั้งได้เลยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ กัปตันมาเวลนะครับ สีมันจะมีสีเขียวสีขาวสีเทาๆนี่นะครับ แล้วก็ สีน้ำสีไข่นี้แหละ มันมีสีดำแค่เนี้ย มีแค่นี้นะครับ ก็มีสีแค่นี้ ก็สวยดีนะครับ ก็ที่ผมซื้อมานานแล้ว มีโอกาสมารีวิวก็รีวิวด้วย เดี๋ยวก็ถ้ามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวนะครับ ก็จะผมเอามารีวิวอีกนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับของเล่นชิ้นใหม่นะครับ ก็ นานๆลงทีหนึ่งนะครับ สักอาทิตย์4อาทิตย์4สัปดาห์หรือ1เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ผมมารีวิวกัปตันมาเวลกันนะครับ ก็สวยดีนะครับ ผมรีวิวคลิปสั้นๆนี่แหละครับ เป็นคลิปสั้นๆ ไม่มีคลิปยาวๆถ้าคลิปยาวๆก็รอติดตามก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับอย่างนั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย